คนโง่ขี้ขลาดความว่าง คำสอนท่านฮวงโป ตอนที่ 106 หน้า 39 ขอแบ่งออกเป็น2ประโยคดังนี้ ประโยคที่ 1 คนส่วนมากขี้ขลาดต่อการทำจิตของตนให้ว่าง เพราะเกรงไปว่าเขาจะพลัดตกไปในความว่าง เขาเหล่านั้นไม่ทราบว่าจิตของเขาเองเป็นความว่าง ท่านกล่าวในทำนองว่าคนเป็นอันมาก กลัวต่อการทำจิตให้ว่าง เพราะเขาเกรงจะพลัดตกลงไปในความว่าง ซึ่งเขาไม่ทราบเลยว่าที่จริงจิตนั้นแหละคือความว่าง พอพูดถึงคำว่าจิต คนส่วนมากก็จะนึกไปถึงจิตที่เป็นนามธรรม เช่นความจำ ความคิด ความรู้สึกพอใจ ความรู้สึกไม่พอใจ ความรู้สึกกลางๆเป็นต้น จิตที่ยกตัวอย่างมานี้ เป็นจิตมายา จิตปรุงแต่ง สิ่งที่เรียกว่าจิตจริงแท้ หมายถึงจิตว่างซึ่งไม่ใช่นามธรรม ฉะนั้นให้มองเห็นโทษ การยึดถือจิตที่เป็นนามธรรม และมองเห็นประโยชน์ของจิตว่าง ประโยคที่สอง คนโง่มัวแต่หลบหลีกปรากฏการณ์ต่างๆ ไม่หลบหลีกจากความคิดปรุงแต่ง ส่วนคนฉลาดย่อมหลบหลีกจากความคิดปรุงแต่ง และไม่ต้องหลบหลีกปรากฏการณ์ คนที่หลบหลีกปรากฏการณ์ หรือสิ่งแวดล้อมภายนอก เที่ยวแสวงหาสถานที่สงัดเงียบ เช่น ป่า ภูเขา ถ้ำ เป็นต้น ส่วนในทางจิตใจ ปล่อยให้ความคิดปรุงแต่งครอบงำอยู่บ่อยๆ คนประเภทนี้เรียกว่าเป็นคนโง่ บางคนจะอยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วแต่ความเหมาะสม เขาอาจจะต้องอยู่ในที่วุ่นวายก็ได้ เพราะมีเหตุปัจจัยบางอย่างให้ต้องอยู่ในที่นั้นๆ หรือบางครั้งอาจจะอยู่ในที่เงียบสงัด แต่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่อย่างไร ในทางจิต เขาจะไม่ปล่อยให้ความคิดปรุงแต่งเข้ามาครอบงำ คนประเภทนี้เรียกว่าเป็นคนฉลาด วันที่ 14 มกราคม 2561